Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับ Tanum Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาไปสวนที่ผมปลูกต้นไม้ไว้นะครับ ผมว่าไปดูว่ามันโตมากน้อยแค่ไหนนะครับ เป็นสวนผลไม้ที่กินได้นะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็ถึงสวนแล้วนะครับ รู้สึกสวนจะรกมากเลยนะครับผม โอ้โห ตอนนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าผมปลูกต้นอะไรบ้างนะครับ ให้อาจูแนะนำดีกว่านะครับ ว่าปลูกต้นอะไรบ้าง รู้สึกว่าตอนนี้นะครับ สวนมันจะรกเหลือเกิน อันนี้ต้นฟักทองนะจ๊ะ ออกดอกแล้วเราก็จะเก็บดอกไปนึ่ง
แกง
แกงนะจ๊ะ นะครับ อันนี้เราไม่ได้อยู่ที่เกาหลีนะครับ เราอยู่ที่สวนของผมเองนะครับ นี่นะครับ ดอกหมากอึหลายเลยนะครับ ผมหลาย เยอะเยอะมากเลยนะจ๊ะ วันนี้นะครับผมไม่ได้พาไปไหนนะครับ ผมพามาเที่ยวสวนผมเองนะครับ ซึ่งผมปลูกต้นไม้ที่กินได้นะครับ เช่นพวกลำไยต้นมะละกอนะครับ ต้นกล้วยนะครับ ต้นฟักทองหมากอึนะครับ นี่นะครับ อ้าวกล้วยด่างก็มีนะครับนี่ ฮะกล้วยด่างนะนี่ โอ้ นี่นะครับต้นมะม่วง มะม่วงพันธุ์น่าจะเป็นเขียวเสวยหรือเปล่านะครับตัวนี้นะครับลำไยก็มีนะครับลำไยอยู่นี่ปิดหมดแล้วนะครับอ๋ออันนี้ลิ้นจี่นะครับลิ้นจี่นะครับนี่คือลิ้นจี่ปิดแล้วนะครับ อันนี้อายุได้ประมาณ 3 เดือนนะครับ ลิ้นจี่ต้นนี้ อันนี้ก็มะละกอพันธุ์เตี้ยนี่ครับเริ่มติดดอกแล้วนะจ๊ะ นะจ๊ะ ติดดอกแล้ว นี่นะครับต้นมะละกอ มะละกอกิ่งนะครับต้นจะเตี้ยๆประมาณนี้นะครับมะละกอกิ่ง
มีลูกด้วยนี่
นี่นะครับอันนี้ก็มะละกอนะครับ สูงชะลูดเลย อ้าวต้นนี้ตายแล้วนี่ ต้นนี้ตายแล้วนะครับ ต้นอะไรเนาะต้นนี้น่ะ มะกอกหรือเปล่าโอ้โหตายแล้วนะครับต้นนี้
ฝรั่ง
ต้นมะกอกนะครับตายหนึ่งต้น นะครับ มะละกอก็ยัง ผมคิดว่ามะละกอมันจะไม่ขึ้นนะครับกลับขึ้นนะครับมะละกอนะครับ
มะละกอกิ่งเนาะ
นี่นะครับ มะละกอกิ่งนะครับ นี่ก็ต้น มะม่วงนะครับ นะครับ นี่ต้นอ้อยนะครับ ต้นอ้อย นี่มะม่วง สวนผมอาจจะรกหน่อยนะครับ ไม่ได้มา ดายหญ้าเลยนะครับ อันนี้ก็มะม่วงอีกนะครับ นี่นะครับ อาจจะรกหน่อยนะครับผมหญ้าก็เริ่มขึ้นเยอะมากเลยนะครับผมไม่ได้ มาทำความสะอาดเลยนะครับเดี๋ยวไปต่อกันเลยครับ ผมปลูกไว้ประมาณ3 เดือนแล้วนะครับ เฮ้ยแต่ผมคิดว่าต้นมะละกอมันไม่น่าฟื้นนะครับมันกลับทนนะครับต้นมะละกอนี่อีกผมว่าอีกไม่ต่ำกว่า3 เดือนน่าจะได้กินหมากแล้วครับนี่กินผลแล้วนี่นะครับ นี่ก็กล้วยด่างนะครับนี่กล้วยด่างนี่นะครับ นี่นะครับต้นมะละกอโอ้โห มะละกอกับ ขึ้นดีนะครับผม นู้นอีกอันนี้ก็น่าจะเป็นต้นลำไยนะครับ นี่นะครับต้นลำไย นี่นะครับ มะกรูดก็มีนะ นี่นะครับต้นมะกรูด นี่นะครับ ต้นมะกรูด มะกรูดกำลังเขียวเลย นะครับอีกต้นหนึ่งนะครับวัชพืช ค่อนข้างเยอะนะครับผมไม่ได้มาดายหญ้าเลยนะครับ ไม่ได้มาหลายเดือนแล้วนะครับ หญ้าก็จะท่วมแล้ว มะละกอนะครับ มะละกอต้นกล้วย พวกนี้น่าจะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับต้นนี้นะ นี่นะครับที่ผมปลูกไว้ นี่นะครับ นี่ครับกล้วย
เจี๊ยบก็มี
กล้วย จ้ะ กล้วย พื้นที่ผมอาจจะรกหน่อยนะครับ นี่นะครับนี่ก็กล้วย อันนี้รู้สึกจะ ตายแล้ว ใบเหลืองแล้วนะครับ นี่รู้สึกจะเป็นต้นลำไยหรือเปล่านี่ ต้นนี้นะครับเงาะอ๋อเงาะเหรอเงาะนะครับต้นนี้คือเงาะนะ ต้นเงาะ ก็น่าจะติดแล้วนะครับต้นเงาะ อันนี้ก็ใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดผมปลูกไว้เยอะเลย นะครับต้นมะกรูด นะครับโอ้โหอันนี้ก็ฟักทองกำลังออกดอก ครับอาจูเก็บดอก ไปแกงนะครับ ต้นเงาะก็เริ่มเหลืองแล้วใบนี้นะครับต้นนี้ มันจะเหลืองนะฮะ ต้นนี้นะครับอันนี้คือผมปลูกล่าสุดนะครับต้นเงาะ นะครับ ตรงนี้ก็เขียวแล้ว อันนี้เป็นต้นอะไรครับคุณอาจู
ลิ้นจี่
อ๋ออันนี้เป็นลิ้นจี่นะครับลิ้นจี่นะ นะครับ ลิ้นจี่
ผักกาดหญ้าอยู่นู่นอันนี้กระเจี๊ยบ
อันนี้นะครับอันนี้ก็ต้นเงาะนะครับเงาะใบก็เริ่มเหลืองๆนะครับน่าจะ
เพราะว่ามันไม่มีน้ำ
อ๋อมันไม่มีน้ำอันนี้ผมไม่มีความรู้เกี่ยวกับเกษตรกรนะครับ นานๆผมจะได้มาดูทีนะครับ อันนี้คือต้นกระเจี๊ยบนะครับ ต้นกระเจี๊ยบนี่เกิดขึ้นเองหรือเปล่านะครับอันนี้ผมไม่รู้นะ อ๋อเป็นตาหวานนะครับ ตาเม็ดมะหวานนะครับต้นกระเจี๊ยบ โอ้ขึ้นเยอะเลยนะครับ นี่ครับกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบ
ผักหวาน
นี่ครับกระเจี๊ยบ
นั่นไงผักหวาน
อ๋อผักหวานก็มีนะครับ
ไม่ได้รดน้ำ
เดี๋ยวไปดูนะครับผักหวานโอ้โห
เขามีต้นที่เลี้ยงคือลำไย
นี่นะครับผักหวานใช่ผักหวานเหรอ
ใช่แต่มันเป็นต้นพี่เลี้ยง
เอ้าเหรอ
ผักหวานจะต้นเล็กกว่า
นี่คือผัก ขะหญ้า ผักขยา
ผัก
ภาษาบ้านเรานะครับ
กาดหญ้า
ผักกาดหญ้านะครับ
ภาษาไทย
ผักกาดหญ้าเนาะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเอาไปกินยังไงนะครับพอดีว่ามัน
ที่กระหม่อมหน่อไม้
กินกระหม่องละไม้นะครับอาจูบอกนะครับตัวนี้ ฮะ สวยนะครับต้นนี้ นะครับ วันนี้ผมก็พามาดูสวนที่ผมปลูก ต้นไม้ไว้นะครับ ผมเผื่อจะได้กินผลกินหมากมันนะครับ ก็วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ พาแค่มาดูสวนเนาะพามาเที่ยวสวนที่ผมปลูกไว้นะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปออกมาใหม่เรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมจะพาไปทำอะไรนะครับ จะพาไปดูอะไร ช่วงนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะโควิดนะครับ ก็ไปไหนมาไหนอย่าลืมพกแมสนะครับ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ